สวัสดีค่ะ บิ่มนะคะ ที่นี่ญาณิศาบอนสี อยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้บิ่มจะพาทุกคนมาปลูกบอนสีกันนะคะ ปลูกอันนี้บิ่มเตรียมดินเสร็จแล้วนะคะ เป็น ดินที่หมักผสมใบก้ามปูนะคะ เนี่ยค่ะ มีลักษณะแบบนี้เลย เพราะว่าที่ที่สวนนี้คือเก็บใบก้ามปูเองนะคะ แล้วก็หมักไว้ หมักประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็ ถ้าจะให้ดีก็คือหมักนานกว่านั้นก็ได้นะคะ มันมีหลายวิธีในการทำใบก้ามปูมาใช้ แต่อย่างให้ดีคือต้องหมักก่อน บิ่มหมักเสร็จแล้วบิ่มจะเอามาตากแดดนะคะ แล้วค่อยนำมาใช้เพื่อ เอ่อทำไมถึงต้องตากแดด เพราะว่าหลายๆคนก็จะเอามาใช้ได้เลยก็มี แต่ที่นี่จะตากแดดฆ่าเชื้อก่อนนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเสร็จแล้วก็ นำมาปลูก อันนี้คือผสม เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีเก็บก้าน ออกบ้าง บิ่มใช้ก้านใน เอ่อ ถ้าบางคนบอกว่าเวลาเก็บใบก้ามปูแล้วมันจะมีก้านนะคะ ก้านเล็กๆของกิ่งใบก้ามปูนะคะ บิ่มก็จะใช้พัดลมนะคะ เป่า คือเปิดพัดลมแล้วก็โรยเอาอะค่ะ โรยเป่าก้านแยกก้านกับใบออกจากกัน แล้วค่อยนำไปหมักนะคะ หมักโดยการแช่น้ำ แช่น้ำไว้ หนึ่งถึงสอง วัน แล้วก็ เอาใส่ถังหมักอีกทีนึง แต่หมักนี่บิ่มจะใส่ ลำด้วยนะคะ ลำ ลำที่สีข้าวนะคะ ไม่ใช่ เอ่อ เขาเรียกว่าแกบใช่ไหม แต่ว่าเป็นแกบที่บดละเอียดนะคะ แกบที่บดละเอียดมาผสมไปด้วย หมักไปด้วยกัน แล้วก็ใส่ดินผสมไปด้วยเลย เวลานำมาใช้มันก็จะไม่ต้องผสมดิน ไม่ต้อง ไม่ต้องแยกกันนะคะ สามารถนำมาใช้ได้เลย วันนี้เนี่ยค่ะ บิ่มจะ เอ่อ อันนี้คือ บอนสีที่ผ่า ไว้ คลิปก่อนนั้นมีลง ลงให้ดูก็คือว่าผ่า ผ่าบอนไว้ ตัวนี้เป็นสาวนครชัยศรีนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู คือบางครั้ง บางคนเขาก็รอให้มันงอกจนยาวก่อนนะคะ แล้วค่อยปลูก แต่ว่าที่สวนนี่ คือว่าถ้าเห็นเป็นหน่อขึ้นนะคะ อันนี้บิ่มใช้หินภูเขาไฟลาวาสีแดงนะคะ ระบุด้วยว่าสีแดง ก็จะมีแบบล่อรากนิดนึง อันนี้คือ ด่างเผือกเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ เนี่ยพอรากเดินแค่เส้นเดียวอย่างเงี้ยค่ะ เห็น เห็นไหม เนี่ยค่ะ ขึ้นแค่ใบเดียวหรือว่ารากงอกเนี่ย อย่างสามต้นเนี่ยที่มองเห็นเป็นหน่อขึ้นเนี่ยบิ่มจะปลูกตั้งแต่เท่านี้เลยนะคะ เพื่อ เอ่อ กว่าเขา กว่าเขาจะหลายใบ เอ้ย กว่าเขาจะหลายใบนี่คือรากเขาเดินแข็งแรงแล้ว ไม้จะได้พุ่มเตี้ยนะคะ ทรงจะสวย มาค่ะ มาปลูกบอนกัน วิธีปลูกบอนของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับที่สวนจะใช้ประมาณนี้ ปลูกแล้วบิ่มก็จะใส่ตู้เลยนะคะ บิ่มไม่ได้รดน้ำ เอามือล้วงลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ บิ่มไม่ปลูกลึกเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยว เพราะว่าเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเขาก็แทงรากลงไปเองนะคะ เห็นไหม ก็จะประมาณนี้นะคะ ปลูกตั้งแต่ใบเดียวอย่างนี้เลยนะคะ ที่ลูกค้าเห็นว่า อุ้ยทำไมไม้ ไม้ต้นเล็กจัง แต่เราปลูกตั้งแต่ ใบเดียวอย่างเงี้ย จนไม้ที่สวนมีสามสี่ใบ ค่ะ จะใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งที่มีมีประมาณสามสี่ใบนะคะ ไม้ก็จะแข็งแรงมีรากแล้ว นี่ค่ะ มาปลูกต้นถัดไป อันนี้จะเอาชิ้น ชิ้นนี้นะคะ มาปลูก นี่ค่ะ ชิ้นเล็กๆ คือเขามีรากแค่นี้ค่ะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ แค่นี้เลย เป็นผ่าบอนจะผ่าชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ อืม วาง วางแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ดินถม ใช้ดินถมให้เขาเห็นโผล่ ขึ้นมานิดนึง บางทีบางต้นบิ่มก็ปิดไปเลยก็มีนะคะ แต่เขาก็งอกขึ้นมาเอง นี่ค่ะ ไม่ได้รดน้ำนะคะ เอาใส่ตู้ ใส่ตู้บอนเลย ตู้ที่ เพราะว่าในตู้บิ่มจะใส่น้ำเยอะไว้เลย ใส่น้ำไว้ประมาณ เกือบถึงเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลย เกือบถึงขอบกระถางเขาดูด เขาดูดของเขาเองนะคะ ทุกทีจะเอาไอ้นั่นมาใส่นะคะ ที่ปลูก เพราะว่าปลูกเสร็จแล้วก็จะปักป้ายนะคะ เขียนชื่อปะปักป้ายไว้ เพราะว่า ไม้บางตัวบางทีผ่าแล้วได้มีแผลงหน้าแผลงก็มีนะคะ เราก็จะไม่รู้ว่าเป็นแผลงมาจากต้นไหน นี่ค่ะ มีรากอย่างนี้นะ เห็นไหมคะ ชัดไหม อันนี้คือรากสามอันแล้วนะ กล้องอยู่ทางไหนเอ่ย เนี่ยค่ะ เราก็วางเลย ถ้าเราให้มันออก ถ้าเราให้มันต้นสูงก็ได้นะคะ แล้วแต่คน แต่บิ่มก็อยากปลูกไว้อย่างนี้เลย บิ่มชอบตรงที่ทรงมัน ทรงมันเตี้ย แล้วมันก็ เป็นพุ่มอะค่ะ มันหลายใบ เพราะว่าพอไม้ห้าใบแล้วบิ่มก็จะ ตัวไหนที่จะทำเป็นแม่พันธุ์บิ่มก็จะเอามาปลูก ในกระถางสิบ เลยค่ะ อันนี้หมดแล้ว อันนี้สาวนครชัยศรี ยังไม่งอกนะคะ ทยอยปลูกนะคะ ตัวไหนงอกก็ทยอยปลูกไปเรื่อยๆ นี่นะคะวันนี้ วันนี้ที่เราจะปลูกกัน ตัวนี้เป็นชายชนนะคะ เนี่ยค่ะ เปอร์เซ็นต์การผ่ามันก็มีเน่าเหมือนกันนะคะ เพราะว่า เอ่อ ทำไมบางคนบอกว่าผ่าแล้วก็ยังมีเน่าเลย ก็เป็นธรรมดาค่ะ วันบางวันที่ผ่าแล้วอุณหภูมิได้ มันอยู่กับอุณหภูมิ อุณหภูมิที่ผ่าด้วยนะคะ แต่ละวันถ้าสมมุติว่าวันที่ผ่านี่ฝนตก หรืออากาศอึมครึม เปอร์เซ็นต์การเน่าก็จะมีเยอะหน่อย อันนี้คืออันนี้ความคิดเห็นของบิ่มเองนะ ที่บิ่มคิดว่ามันน่าจะมีส่วนกับ อุณหภูมิในการผ่า แล้วก็การตากไว้ให้แห้ง เวลาเราผ่าชิ้นบอนเราจะก็จะผึ่งลมไว้ให้มันแห้งนะคะ ล้างเสร็จประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง ให้ยางมันออก บางคนเขาก็จะแช่น้ำปูนแดง แต่บิ่มก็ไม่ได้แช่ อันนี้คือวางด้านบน อันนี้คือกรณีผ่าแล้ว วางไว้ เอ่อ ในกระปุกแล้วก็วางไว้อย่างนี้นะคะ แต่บางอันไหน เอ่อ บางตัวที่บิ่มผ่าแล้วบิ่มวาง บิ่มใส่ดินนะคะ บิ่มใส่บนกระถางที่มันมีรูอย่างเงี้ยค่ะ แต่เป็นกระถางไฟใหญ่ ผ่าแล้วบิ่มก็ใส่กระดินปลูกแบบนี้เลย วางชิ้นบอน เสร็จแล้วก็ เอาดินกลบ หน้าอีกทีนึงค่ะ รดน้ำหนึ่งครั้ง แล้วก็ใส่ตู้บอนไว้เลย ตู้บอนที่ ที่มีน้ำไม่เยอะนะคะ น้ำแห้งๆ น้ำที่เก็บน้ำไม่อยู่ ต้องว่าอย่างนั้น ค่ะ ตัวนี้กระถางนี้เป็นชายชน อืม เดี๋ยวเปิดตัว เดี๋ยวเปิดกระถางนี้ให้ดูนะคะ เปิดกระปุกนี้ให้ดู อันนี้จะใช้เป็น เอ่อ อิฐแดงทุบนะคะ นี่ เห็นไหมคะ อิฐแดงทุบ อิฐแดงก้อนละห้าบาทของเรานะคะ ทุบๆเสร็จแล้วเราปิ่มก็ล้างน้ำ ตัวนี้ปลูกไปหลายรอบแล้วค่ะ มณีนาดา ก็งอก ถามว่างอกก็งอกดีนะคะ นี่เห็นไหมคะ บางชิ้นก็คือก็มีเน่าบ้าง เป็นธรรมดาเนาะ อยู่ที่อากาศ ถ้าวันไหนที่น้ำที่มันเนี่ยค่ะ ฝากระปุกที่มัน หยดลงเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ มันร้อนอากาศมันร้อนมาก มันก็จะหยดลงเยอะจนชิ้นบอนมันเน่านะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ตัวที่ บิ่มว่าบิ่มผ่าใส่กระถางแล้วบิ่มก็ใส่ตู้บอนไว้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ อันนี้ อันนี้เก้าทับนะคะ องค์หญิงทอฝัน จะเอาออกมาผ่านะคะ พวกนี้ก็เลยออกมาตั้งไว้ด้านนอก อันนี้ซับพนมค่ะ ซับพนมสวยมากนะคะ กระดูกแดงใบ ใบเป็นเหมือนใบโพเลยค่ะ จะเปิดน้ำใส่ตู้ยังไม่ได้เปิดเลย อยู่ตู้นี้นะคะ เนี่ยค่ะบิ่มจะปลูกแล้วบิ่มก็จะใส่ ไว้แบบนี้ก็มี คือตู้นี้เขาเก็บน้ำไม่อยู่อะค่ะบิ่มก็เลยผ่าบอนแล้วบิ่มก็ เนี่ยค่ะ เหมือนเหมือน เอาชิ้นบอนวางนะคะ ดินกระถางนี่จะมีมีรูนะคะ คือระบายน้ำได้ อันนี้เป็นชายชนนะคะ เนี่ยกำลังงอกขึ้นมาเต็มเลยค่ะ คือผ่าแบบ ไม่ต้องกลัวว่ามันเน่านะคะ คืออย่างนี้คือผ่าแล้วมันงอกเต็มเลยนะคะนี่ เดี๋ยวให้ดูบางชิ้นบิ่มก็ดึงไปปลูกแล้ว เพราะว่าถ้าต้นไหน เนี่ยเห็นไหมคะ กำลังงอก งอกเต็มเลยค่ะนี่ อันนี้อะไร อันนี้มิตรไมตรีนะคะ เนี่ยค่ะกำลังโผล่เต็มเลยนะคะนี่ นี่ก็ใช่ค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ ใช่หมดเลย กำลังโผล่ขึ้นมา อืม ต้นนี้ก็ใช่ค่ะ ก็เป็นหน่ออย่างเงี้ยก็เนี่ยค่ะ ต้นนี้ใหญ่แล้วไม่ได้มาดู ไม่ได้ดึงปลูกเนี่ยค่ะ งอกเต็มเลยนะคะนี่ อันนี้คือผ่าวางไว้เลยนะคะ เนี่ยกำลังงอกขึ้นมาเต็มเลย ผ่าแล้วก็วาง วางเสร็จแล้วก็เอาดินกลบอีกทีนึงรดน้ำแล้วก็วางตู้เลยนะคะเนี่ย บางทีก็ผ่าใส่ตะกร้าแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ แต่ไม่ต้อง คือ ถามว่ามันมีเน่าไหม มันก็ต้องมีบ้างละค่ะ แต่ว่าบิ่มว่า เปอร์เซ็นต์การงอกอย่างเงี้ยมันเหมือนเราให้เขาเราปลูกตามตามธรรมชาตินะคะ คือขนาดชิ้นบอนที่เราเราทำหล่นบางชิ้นเล็กๆอะค่ะ เขาก็สามารถงอกขึ้นมาได้ อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดของที่สวน บิ่มจะเอา เออบิ่มจะหว่านใส่กะละมังเหมือนรอบคลิปก่อนที่บิ่มมาให้ดูเห็นไหมคะ แล้วบิ่มก็พอมันเริ่มงอกบิ่มก็จะเอามาใส่ในถาดหลุมเนี่ยค่ะ ดูหน้าไม้เนี่ยค่ะ เขาก็จะ อ๋อฝักนี้จะสวยหน่อยเป็นใบกลมนะคะ ดูลายสวยเลยค่ะ สวยๆเลย นี่ค่ะ บางอันก็ออกสีม่วงๆก็มี อันนี้กระดูกน่าจะชัดมากค่ะ เพราะว่าดูจากแค่ตอนเด็กตอนนี้กระดูกยังชัดขนาดนี้นะคะ ปลูกไปน่าจะสวยอยู่ค่ะ ฝั่งนี้ ต้นนี้ฝั่งนี้เป็นลูกเจ้าจักรพรรดินะคะ ลักษณะใบก็จะได้เป็นออกพวกใบหอกใบ ใบไทยเนี่ยค่ะ ก็จะมี เนี่ยมีลักษณะใบเป็นแบบนี้ วันนี้จะพามาปลูกบอนแต่ก็เลยพามาดู อย่างนี้นะคะ นี่ อันนี้คือถอนไปปลูกเยอะแล้ว รอยถอนไปนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าบิ่มลงให้ดูอีกทีหนึ่งมาอัพ เออ ไปดูต้นที่ปลูกไว้ก่อนก็ได้นะคะ เออ นะคะ เริ่มจะไอ้นั่นแล้ว เนี่ยค่ะ คือกรณีปลูกตั้งแต่หนึ่งใบนะคะ ปลูกตั้งแต่หนึ่งใบ ปลูกตั้งแต่ใบเดียวพอผ่านไปเราก็จะได้ทรงไม้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย อย่างธาตุบางแก้วบิ่มปลูกตั้งแต่ใบเดียวนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ปลูกตั้งแต่ใบเบี้ยล่างข้างล่างเลย ตอนนี้หลายใบแล้ว ทรงเขาก็จะสวย เนี่ยค่ะ ทรงใบเขาจะเยอะ เห็นไหมคะ นี่อันนี้พรพระร่วงค่ะ จะเป็นได้ไม้พุ่มเตี้ย แล้วก็ทรงใบดก นี่ค่ะ อันนี้สุนทรภู่ ปลูกตั้งแต่ใบเดียว ตอนนี้สีลายมาเห็นไหมคะ สวยมากนะคะ สุนทรภู่ ต้นโต โอเคค่ะ ตู้นี้จะเป็นไม้ไซส์กระถางเล็กที่ ปลูกตั้งแต่หนึ่งใบ บางทีปลูกตั้งแต่อย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ มองไม่เห็นนะ ก็จะเห็นเป็นหน่อๆขึ้นอย่างเงี้ยเลยค่ะ ปลูกตั้งแต่อย่างนี้เลย แล้วเขาจะมีการปรับตัวของเขาเอง เดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมาไม่ต้องห่วงนะคะ อย่างชิ้นนี้ก็คือผ่าลูกไม้ก็เลยว่ามันคงไม่งอกเยอะมั้งก็เลยวางไว้เยอะมากเลยค่ะ เนี่ย สี่ต้นนะคะ ชิ้นผ่าที่วางวางไว้คิดว่ามันคงไม่งอกก็เลยวางไว้ แต่ปรากฏว่ามันงอกทุกต้น <laughs> บางครั้งบอกว่าบางคนบอกว่าไม่กล้าผ่ากลัวมันเน่า ผ่าแล้วใส่ตู้ไว้นี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยวางไว้กับกระถางสี่อย่างนี้ก็ได้เลย แล้วมาใส่ตู้ไว้เดี๋ยวเขางอกเองค่ะ แต่เราใส่ไว้บนๆนะ เราไม่ต้องใส่ไว้ ไว้ข้างล่างสุดนะคะ เราก็เอาดินแล้วก็วางไว้บนๆ เพราะว่าชิ้นบอนบางชิ้นที่มีแค่รากเดียวบิ่มก็ เอามาปลูกแล้ว เนี่ยค่ะ งอก แต่ถามว่าเขาก็ต้องใช้เวลาเป็นธรรมดาค่ะ จากจากรากหนึ่งอันนะคะ รากหนึ่งรากแค่หนึ่งชิ้น ใบเดียวอย่างเงี้ย เขาก็ต้อง ใช้เวลานานแต่ว่าเวลาทรงบอนที่ได้ที่เราปลูกเขาก็จะสวยหน่อย โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ